เดี๋ยวคืนนี้นะครับเที่ยงคืนจะมีการลอยโคมกันนะครับ
ยืดขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
เขาดาวเขาดาว
เย้ เขาดาวนะครับปีใหม่
บาย
New Year
ขอบคุณมากครับคลิปนี้ หมดแรงกันแล้วเนี่ย
ซัมติงครับ
อยู่ไหนซัมติงอยู่ไหน
วันนี้เรามาเพื่อ
ของ
จะหา something ไง
ผมนี่ everything everything เลย
ทุกคนเลย
ได้หมด everybody พอแล้ว
ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง
นั่นไงเฮียตัวเบลเลอร์เลย
พอแล้ว ไหนวะ ไม่ไหววะ
เจี๊ยบก็รักมันนะ
เจี๊ยบก็รัก รักใคร
รักมัน
รักมันใครคือมันวะ
พามาดู
พูดเหรอ
ขณะนี้เวลา5 ทุ่มแล้วครับ5 ทุ่มแล้วครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม
หลับกันเป็นตาย
ตัวนี้ว่ะ ตัวนี้ว่ะ มีเดียมครับ อันนี้มีเดียมครับ สุดยอด ดูเลือดหยดปึ้ง
หยดใส่ตีนกูด้วย
อ้าวเหรอ กัดไม่ขาดอ่ะ ไอ้เหี้ยลอยไปหาเขาด้วยดูนู่นดิ ลอยไปหาเจ้าหน้าที่ด้วย ลอยไปหาเจ้าหน้าที่ทุกลูกเลย
ล้างเพลิงแรง แรงกล้า
ดูหน้าไอ้คนปล่อยครับนี่
เอกไหม เอกส่งไหมเอกส่งไหม
นี่
ต้องให้ได้9เว้ย
กูเป็นธุระจัดหาเฉย
โอเค
อย่างเงี้ย
อ้าวเฮ้ย อ๋อโอเคครับ
โว้ยโหดโว้ยโหดโว้ย
ตอนนี้ก็ผ่าน
โมโห
ข้ามปีมาแล้วนะครับ ก็
เย่เย่
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ upline เรานิดนึง งานใหญ่ใจต้องเหี้ยมใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับปีใหม่ความสำเร็จใหม่น้องเอ๋ยถูกต้องเลย
เอ้ยอวยพรนิดนึงฮะอวยพรนิดนึง
ขอให้น้องๆทุกคนนะครับประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดขอสมดังปรารถนานะครับ
ใจเย็นใจเย็น
30,000 30,000พี่30,000
โอเค อ่ะครับ
แล้วมีความสุขครับ
ส่องไฟนิดนึงส่องไฟนิดนึง
สำเร็จได้ สำเร็จสำเร็จ
ส่องไฟนิดนึง
ฮะ
ส่องไฟส่องไฟ โอเคครับอะไรครับคุณ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อ้าว Happy New Year ครับ
ไม่ในเยีย โอเคอ่ะ
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ ขอให้มีความสุขมาก
เออ
Happy New Year จะทำอะไรจะต้องเหี้ยม
fucking หล่อแม่ง
แกล้งตายไว้ก่อน
สวัสดีปีใหม่ครับเป็นความสุขมากครับ
แม่งเพิ่งบอกกูบอกห้ามยิงปืนห้ามยิงอะไร
ประเทศ ขอไฟหน่อยดีกว่าขอไฟหน่อยดีกว่า ครับ
ปืนแน่เลยเนี่ย
ประเทศไทยครับ
ปืนเนี่ย
คิดดูแล้วกัน <laughs> เยี่ยมมากๆเลยนะทุกท่านสวัสดีปีใหม่ครับยังไงก็ขอให้ท่านปลอดภัยในวันปีใหม่ทุกคน
จะทำการใด
ทำการใหญ่
ใจ
โอ้ย
เฮ้ย
พอเถอะ